อ้าวพี่เหมยมาแล้วเหรอ
สุขสันต์วันเกิดนะฝน
อ้าวแล้วพี่เขยไม่มาเหรอคะ
พี่เขยแกไปทำงานที่ต่างจังหวัด แกบอกว่าเดี๋ยวกลับมาจะซื้อของขวัญมาให้ย้อนหลังนะ นี่จ้ะ
โหยขอบคุณมากเลยนะคะ
ฝน วันเกิดแกทั้งทีอะสามีแกไม่พาไปกินข้าวข้างนอกบ้างเหรอ
พี่ก็ดูหน้ามันสิ มีแต่สิว ผมจะกล้าพามันไปกินข้าวนอกบ้านได้ไงล่ะ แล้วทำกับข้าวเสร็จยังเนี่ย หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ พี่เหมย พี่มาเหนื่อยๆอ่ะมานั่งพักก่อนนะ
เออฝนมีอะไรให้พี่ช่วยไหม
พี่เป็นแขกอ่ะ ให้มันทำก็ถูกแล้ว เป็นสะใภ้อ่ะ ก็ต้องทำงานพวกนี้แหละ พี่ไม่ต้องสนใจมันหรอก
งั้นเดี๋ยวหนูไปทำกับข้าวต่อก่อนนะคะ
นี่แกทำกับข้าวอะไรของแกเนี่ย ฉันเคยบอกแกแล้วใช่ไหมว่าแม่ไม่ชอบกินอาหารจัดแบบนี้ เอาไปทำมาใหม่เลยนะ วันทำไมกับข้าวอะไรก็ไม่รู้
อืม ฝีมือน้องสาวพี่นี่อร่อยที่สุดเลย เอ๊ะ แล้วทำไมฝนไม่กินล่ะ
พี่ไม่ต้องสนใจหนูหรอกค่ะ ช่วงนี้อ่ะหน้าหนูเป็นสิว หนูเลยไม่อยากกินอาหารรสจัดเท่าไหร่ ถ้าพี่ชอบอ่ะพี่ก็ทานเยอะๆเลยนะคะ
พี่ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก มันจะกินไม่กินเพราะเรื่องของมัน มันมันเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับแม่
หืมเค็มปีเลยลูก
นี่ฉันเคยบอกแกใช่ไหม ว่าเวลาปรุงอาหารให้ชิมก่อนเค็มขนาดนี้ใครจะไปกินได้ อีโง่เอ้ย
เออแม่คะงั้นแม่ทานน้ำก่อนนะคะ
ว้าย ไม่แกซุ่มซ่ามแบบนี้อ่ะ วันๆแกทำเรื่องอะไรดีๆเป็นมั่งมิเนี่ย งานการก็ไม่ได้ทำแทนที่จะดูแลบ้านให้มันสะอาด อ๋อ อย่าว่าแต่ดูแลบ้านเลย หน้าตาตัวเองยังไม่มีปัญญาดูแลเลย ดูสิสิวเต็มหน้าเลยอะ แบบนี้ไงลูกชายฉันถึงได้อับอายขายขี้หน้าที่มีเมียแบบแกเนี่ย
ยืนโง่ทำไมล่ะรีบไปเทน้ำให้แม่ใหม่สิ
ขอโทษนะคะแม่เดี๋ยวหนูไปเทน้ำให้ใหม่นะคะ
ฝน นั่งก่อน
พี่
นี่พวกแกเห็นฉันเป็นอากาศกันหรือไง แม่ แม่ก็อายุเยอะแล้วนะ หนูไม่อยากจะว่าอะไรแม่นะคะ ส่วนแก ตอนที่แกไม่มีอะไร ตอนนั้น สินสอดฉันก็ไม่เอากับแกสักบาท บ้านนี้ ฉันเป็นคนซื้อให้น้องสาวฉัน เจ้าของบ้าน ก็คือน้องสาวฉัน ไม่ใช่แก นี่ฉันนั่งอยู่ตรงนี้นะ พวกแกยังด่า ทั้งว่าน้องสาวฉันขนาดนี้ ถ้าฉันไม่นั่งอยู่ตรงนี้ มันจะขนาดไหน น้องสาวฉันยอมทิ้งอนาคตทุกอย่างเพื่อมาดูแลแก ไม่ใช่มาเป็นขี้ข้าของแก นี่แกยังมีความเป็นคนกันอยู่ไหม
โอ๊ยโอ๊ยแม่แม่แม่ปวดหัวลูกโอ๊ย
แม่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
แกรีบพาแม่ไปที่ห้องนอนหน่อยเร็ว
ได้ครับแม่
โอ๊ย
ดูสิวบนหน้าแกสิ เดี๋ยวพี่พาแกไปหาหมอ แล้วแกก็กลับบ้านกับพี่นะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่เหมย ไปรักษาคลินิกอ่ะมันต้องแพงมากแน่ๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกนา ฝนก็แค่
พี่เหมย
สวยจัง ไป กลับบ้านกัน
ฝน นี่แกไปไหนเนี่ย นี่ไปเอาน้ำร้อนให้แม่เลยนะ
นี่แก ฉันจะขอเตือนแกเป็นครั้งสุดท้ายนะ แกไม่มีสิทธิ์มาด่า มาว่า หรือมาสั่งสอนน้องสาวฉันแบบนี้อีกจำไว้ด้วย
นี่หมายความว่าไง
หมายความว่ายังไงอย่างนั้นเหรอ นี่มันบ้านน้องสาวฉัน น้องสาวฉันจะไปไหน ก็ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตใคร ตอนนี้แกก็เป็นน้องเขยฉัน ฉันจะใช้ความใจเย็น คุยกับแกอีกหนึ่งรอบ ก่อนที่น้องสาวฉันจะกลับมา ฉันมีทางให้แกเลือกอยู่สองทาง ทางที่หนึ่ง แกนิสัยสันดานแย่ๆของแกให้หมด ทางที่สอง ใส่หัวออกไปจากบ้านนี้ซะ ไปฝน